มีแต่คนพันพยัคฆ์ไปไหนพันพยัคฆ์ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมมาละผมพร้อมละผมซ้อมจริงจังแล้วครับ หลายๆเสียงบอกเป็นเราคนเดียวที่สู้ซุปเปอร์เล็กได้สูสีอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีแรงกระตุ้นนะครับ
แน่นอนว่าหายไปสองปีกว่า เรารู้สึกมั่นใจไหมว่าเรายังเป็นพันพยัคฆ์คนเดิมอยู่ มันเป็นยังไงกันแน่ เรื่องของนาบิลเนี่ยเล่าให้ฟังในมุมของพันพยัคฆ์หน่อย เหตุผลที่พันพยัคฆ์ถูกปลดออกมาจากแรงกิ้งเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นนักมวยเลือกคู่ชก
กลับมาผมก็หายครับกลับมาต้องดังกลับมาต้องเก่งผมมาละผมพร้อมละ
ยินดีต้อนรับนักมวยที่เป็นยอดมวยสามวสครับสวัสดีครับพันพยัคฆ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อขาวครับพี่
ขาว
ครับ
โอเคถ้างั้นพี่ขอเรียกพันพยัคฆ์เหมือนเดิม <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยถามเลยจุดเริ่มต้นของการชกมวยเนี่ยทำไมถึงมาเป็นนักมวย
ได้ครับ พ่อผมพ่อผมชอบมวยครับชอบมากก็เลยพาไปเดินสายดูมวยต่อยมวยต่อยตามพี่ชายเงี้ยครับมีพี่ชายเป็นคมพยัคฆ์แฟร์เทค
อืม
ผมก็ซึมซับมาจากค่ายแฟร์เทค
เราชกมวยเก่งตั้งแต่เด็กไหม ดูตั้งแต่เด็กหรือว่ามีแววที่จะเป็นแบบยอดมวยไหม
ก็ ก็เดี๋ยว พูดหาว่าคุย
เอาเอาความจริงเอาความจริงเอาความจริง
สามไฟล์แรกผมเตะก้านคอน็อกอะครับ
เฮ้ย
ครับผม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้ลูกเตะก้านคอมันลูกที่มันแบบมันต้องชกมาเยอะแล้วถึงจะทำเป็นอ่ะ
ครับ ใช่ครับพี่
ทำไมมันมันถึงมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
มันไม่รู้ครับพี่ก็คือสามไฟล์แรกเลยครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วมันก็มีแววมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่าแบบมันจะแบบใช้ทางของเรา
ครับ ก็ อาจจะใช่ครับ
อืมพูดถึงบทบาทในการเข้ามาชกในเวทีมาตรฐานในกรุงเทพหน่อยว่ามันเป็นยังไงในช่วงแรกๆเนี่ย
ตอนแรกผมอยู่อยู่กับพ่อที่บ้านซ้อมที่บ้านครับแล้วทีนี้ทาง เสี่ยเสี่ยอ้วนเมืองนนท์พ่ออ้วนนะครับเขาเห็นแววก็เลย ขอซื้อตัวพ่อมาอยู่ที่ค่ายจิตรเมืองนนท์
เมื่อกี้บอกว่าตอนแรกซ้อมอยู่ที่บ้านอ่ะขอย้อนกลับไป มีเห็นบอกว่า แม่เคยเป็นคนจับเป้าด้วยเหรอ
ใช่ครับก็เพราะว่าซ้อมในครอบครัวครับพ่อแก่แล้วครับแล้วแม่ยังแข็งแรงอยู่
อืม ครับ
บางทีแม่ก็ล่อเป้าให้ครับเลิกกลับมาจากทำงานแม่ก็ล่อเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ครับพี่
จินตนาการภาพไม่ออกเลยว่าคุณแม่เป็นคนจับเป้า
ครับก็ตีครับ
เออ
อาศัยว่าตีตีเอาเอาแรงอย่างเดียว
และมี และมีทรงมีสอนไหมแบบคุณแม่มีสอนไหมว่าเอาอย่างนี้ยืนอย่างนี้
ไอไอส่วนหน้าที่สอนเป็นพ่อครับเพราะพ่อชอบมวยซึมซับมวยมานานแล้วครับก็
โอเค แสดงว่าจริงๆเราก็เราก็เก่งในระดับหนึ่งก่อนที่จะไปอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์อยู่แล้วถูกไหม
ครับเก่งมากครับ
อืมคือเรียก
เป็นยอดแอดครับ
อ่าก็ก็คือจริงๆถ้าสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้เนี่ยก็คือจริงๆเราเนี่ยก็ดังมาตั้งแต่เด็กๆก็คือเป็นเป็นเป็นมวยที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับในในแวดวงวงการมวยของมวยเด็กอยู่แล้ว
ครับ ครับ ก็ ก็ล่าเดิมพันเลยครับ
อืม
ใช่พี่ล่าเดิมพันก็ไปไปไปทุกจังหวัดไปทุกที่ที่มีที่มีในน้ำหนักเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพูดถึงคำว่าล่าเดิมพันหน่อยบางคนอาจจะไม่เข้าใจมันคือแบบไหนล่าเดิมพันเนี่ย
ก็ก็คือ มีคนมั่นใจในตัวเราอะครับแบบว่า
อืม
สมมติคนนี้อยู่บุรีรัมย์ ก็เรียกเราจากสมุทรปราการเนี่ยไปไปสู้เดิมพันที่บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือเรียกได้ว่าไม่มีเดิมพันเนี่ยไม่ชกด้วย
ครับประมาณนั้นเลย
อืม ไม่ว่าจะที่ไหนจังหวัดไหนใครว่ากันว่ารุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้เก่ง
ครับ
จะต้องเจอพันพยัคฆ์
ใช่ครับพี่
เออจนกลับกลายเป็นว่ามีชื่อเสียงแล้วย้ายไปอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ ก็โอเคครับดีมันเป็นระบบค่ายใหญ่ที่มีอาจจะมีระบบหน่อยปั้มนะเดี๋ยวซ้อมตรงนี้เสร็จต้องตรงนี้ตรงนี้เสร็จต้องตรงนี้ไม่เหมือนกับอยู่บ้านเรา
อืม อืม
เราบริหารกันเองเราควบคุมกันเอง
จริงๆจะบอกว่ามันอาจจะเข้าทางของระบบจิตเมืองนนท์ในตอนแรกเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เคยพูดว่านักมวยที่เขาอยากได้เนี่ยคือเป็นนักมวยที่ไปชกเพื่อเล่นหรือเพื่อไปเดิมพันซึ่งเราเนี่ยก็คือตรงสายเลยเพราะว่า
ครับ
เราเป็นนักล่าเดิมพันอยู่แล้วเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยอยากรู้ว่า relationship กับจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเก่งของค่ายเลยทันที
มันก็ เหมือนกับว่าดวงมันสมพงษ์กันนะครับ
อืม
เวลา พอผมเข้ามาผมก็เหมือนกับว่าบึ้ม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 ขึ้นเลยครับ
อืม แล้วแน่นอน ก็กลับกลายเป็น พันพยัคฆ์ที่เป็นยอดมวยสามพศซึ่ง เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์
ครับ
หลายคนอาจจะไม่รู้แต่มันมันมันไม่ได้เป็นรางวัลที่มันคว้ามาง่ายๆคำว่ายอดมวยเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยก็ถือว่าเทพแล้วอ่ะนี่คุณได้มาถึงสามครั้ง
ก็ก็มันต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณทุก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 คนครับทุกส่วนในในที่มีส่วนร่วม หล่อหลอมเรามาครับมัน ก็ภูมิใจครับเพราะว่ามันฝันมันไม่ไม่มีใครฝันมาถึงไกลถึงยอดมวยหรอกครับอย่างน้อยมันก็แค่ฝันว่าอยากจะเป็นแชมป์แค่นั้นแต่นี่มันมัน
อืม
มันเกินคำว่าเป็นแชมป์มาเลย
อืมพอได้รางวัลยอดมวยครั้งแรกเนี่ยหลังจากเนี้ยเป็นยังไง
อยากจะชนะอีกก็หายในชัยชนะก็หายใน ในการทำฟอร์มอีกว่าต้องชนะต้องชนะอยากชนะอยากชนะอะไรเงี้ยครับ
จริงๆนิสัยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนแบบไหน
ก็คุยคุยคุยเล่นได้ครับคุยปกติได้แต่มัน ชอบ นอนชอบเล่นฟังฟังอะไรไปเรื่อยมากกว่า
เป็นคนชอบอยู่คนเดียว
ใช่ครับไม่ชอบไม่ไม่ค่อยชอบออกไปไหน
แอบเคยได้ยินมาว่าว่าด้วยความที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคน ชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยสนิทกับใครมีบางคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้เราหรือเปล่าในค่ายเนี่ยเราคือระดับยอดมวยละไม่คุยกับใครหรือเปล่าจริงไหม
ผมก็ไม่รู้ครับพี่แต่ ถามว่าถ้ารู้จักถ้าสนิทก็ไม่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 นิ่งครับแต่ถ้า ไม่รู้จักเราก็ไม่อยากไม่อยากคุยครับไม่ไม่รู้ว่าเราจะคุยในในเรื่องอะไรเหมือนกับถ้าผมสนิทผมสนิทกับพี่อย่างเงี้ยผมก็รู้ว่าเราต้องคุยกันเรื่องอะไรแต่ถ้าเกิดผมไม่สนิทผมก็ไม่รู้จะคุยเรื่องเรื่องอะไรก็ไม่คุยดีกว่า
อืม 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 อ่ะอย่างเช่นถ้าพี่สนิทแล้วพี่ถามว่าไอ้กิ๊กที่เราคุยกันเมื่อวานอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้พี่ได้
ได้ใช่ไหม
ก็ก็มันก็มีมีไปเรื่อยคุยไปเรื่อยคุยไปได้
อ่าใช่คือกับนายอะได้แต่เมียนายเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยอาจจะลำบากหน่อยนะ <laughs> เออเอาพูดถึงแน่นอนพอ คือที่เราคุยที่ผ่านมาเนี่ยคือมันดูเหมือนทุกอย่างมันมันจะราบรื่นในการชกมวยเนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆอะไรคือสิ่งที่ทำให้ พันพยัคฆ์เนี่ยเก่งมาจนถึงทุกวันนี้
ต้องพ่อด้วยครับพ่อมีส่วนครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าควบคุมเราให้อยู่ในในกรอบพ่อเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องมวยมาก
ขนาดไหน
ก็ดูอ่ะพี่แบบว่า ซ้อมเนี่ยเนี่ยมัน ออแอะไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยมัน ก็คือค่อนข้างดุเลยครับ
แล้วมันทำให้แบบ คือในมุมของเด็กเนี่ยมันโอเคแหละมันก็อยู่ภายใต้การดูแลของพ่อนะแต่พอเป็นวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นหลายคนมักจะมีความแบบแอนตี้ละไม่เอาละอยากเป็นวัยรุ่นละไม่ไม่อยากอยู่ภายใต้กฎเนี่ยเราเองมีมุมนั้นไหม
มันก็มีอ่ะพี่แบบว่า มันก็เหมือนกับว่าเราชินไปแล้วครับว่าเราต้องโดน
ภายใต้ระบบนี้
พ่อใช่ใช่ใช่ครับแต่มันก็มีที่แบบเอ๊ะบ้างทำไมคนอื่นทำได้เอ้ยทำไมเราไม่อะไรเงี้ยมันก็มีครับ
อืมเพราะกลับกลายเป็นการเป็นนักมวยที่เราอยู่ในระเบียบวินัยขนาดนี้จริงๆความเป็นเด็กความเป็นวัยรุ่นเนี่ยของเราเนี่ยมันก็มันก็ถือว่ามันหายไปเราไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิต
ปกติ ครับ ครับมันมันก็น้อยครับ น้อยน้อยมากยิ่งเก่งด้วยก็ ปกติก็พักนิดหน่อยพอใกล้ซ้อมอย่างเงี้ยครับไม่ไม่เหมือนกับคนอื่นที่บางทีพักเจ็ดวันพักหกวันพักอะไรเงี้ยมันก็ได้ไปไปตรงนี้นะไปไปเที่ยวตรงนี้ไปแต่เรา
อืม คือความหมายหมายถึงว่าปกติเวลานักมวยคนอื่นเวลาชกเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาห้าวันเจ็ดวันสิบวันคุณอยากไปเที่ยวไปพักผ่อนที่ไหนเนี่ยไปเลยเลยเข้าค่าย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อิสระ
ส่วนของเราเนี่ยไม่มีคือชกเสร็จก็ต้องเข้าค่ายเลย
ไม่ครับ ก็ก็ก็ไปได้แต่แต่ก็อยู่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าเราต้องอยู่ในอยู่ในกรอบมากกว่า
คิดว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรากลับกลายเป็นพันพยัคฆ์จนถึงจนถึงทุกวันนี้ไหม
ผม ผมว่ามีมีส่วนมากครับมีส่วนมากที่ที่ที่ทำให้เป็นอย่างนี้
พูดถึงสไตล์การชก ไอ คิว ในการชกหน่อย
ผมคิดว่า ผมจะ เก่งเรื่องทางด้านเก็บอาวุธซะมากกว่าเก็บอาวุธแล้วก็โต้เก็บอาวุธแล้วก็ออกเนี่ยครับ
สไตล์การชกแบบพิมพ์นิยมเนี่ยอาจจะเป็นมวยบู๊มวยที่เป็นมวยลุกที่ออกอาวุธก่อนแต่จริงๆแล้วสไตล์การชกมัน
ครับ
based on การป้องกันตัวเป็นหลักแล้วการตอบโต้
ใช่ครับพี่ ใช่ครับประมาณนี้ครับเพราะว่ามันปวดหัวกับคู่ชกอะไรเงี้ยครับจุกจิกชกยากอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อือฮึ หลายหลายคนก็จะมองว่าโหพันพยัคฆ์เป็นนักมวยที่ชกยากชกและชกลำบากแต่ว่าหลายคนเนี่ยแน่นอนพอพูดถึงมวยฝีมือเนี่ยถ้าเกิดเป็นมวยไทยให้ยกจะบอกว่ามวยฝีมือมักจะแพ้แรงมักจะแพ้มวยเข่าเนี่ยสำหรับเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ครับ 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 ก็ก็ ผมไม่เคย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 แพ้แรงไม่เคย นอกจากจะแพ้เรื่องเวทน้ำหนักเพราะว่าก็เคยชกมาแบบว่าชกมาถึงร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองแล้วแต่ต้องลดไปชกร้อยยี่สิบสามกับฉลามอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราปล่อยเราเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปมีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มทั้งทั้งที่ไม่ใช่เวทเราอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
ทีนี้แน่นอนแหละทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะราบรื่นแต่ว่าสิ่งที่ที่เกิดขึ้นกับนักมวยทั่วโลกและคนทั่วโลกคือวิกฤตของโควิดและทำให้การชกมวยก็คือหยุดหายไปในส่วนของเราเนี่ยตอนนั้นก็ได้ย้ายไปเป็นครูอยู่ที่สิงคโปร์พูดถึงตรงนั้นหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่ ตอนนั้นตอนนั้นพี่เพชรบุญชูแนะนำมาเพราะว่าพี่สามเอกลับมาก็เลย ผมก็เลยได้ไป
ก็เลยมีที่ว่าง
ครับใช่ครับอยากไปลองประสบการณ์ใหม่ดูครับแบบอยากอยากไปลองท้าทายใหม่ๆดูว่าเราจะทำทำได้ไหมทำดีไหมอะไรเงี้ย
แต่เราระดับยอดมวยที่กำลังฮอตอ่ะมันไม่มีแบบว่าผมเนี่ยยอดมวยผมจะต้องไปเป็นเทรนเนอร์อย่างนั้นหรอ
ไม่ครับพี่ก็ช่วงนั้นมันเราไม่รู้จะทำอะไรด้วยครับเพราะว่ามันโควิดไงครับหยุดหมดเลยชะงักหมดเลยแล้วก็ไปดูไม่ไม่ได้เสียหายอะไร
อืม อืมแล้วพอไปแล้วเป็นไง
ทุกอย่างมันดีหมดแต่มันต้องสู้กับความเหงาครับ สู้กับความเหงาสู้กับความโดดเดี่ยวเพราะว่ามัน เราทำงานเนี่ยเราต้องไปตั้งไปก่อนไปถึงนู่นนะหกโมงเพื่อทำคลาสแรก
อือหือ
แล้วจบประมาณห้าทุ่มบางทีก็สี่ทุ่มอะไรเงี้ยมันจึงซึ่งมัน
โอ้โห
มันไม่มีเวลาที่เราได้ใช้ส่วนตัว
ทุกวันจะอยู่แบบนั้น
ใช่ครับพี่ใช่ผมไม่ไหวผมก็เลย
อย่างว่าอะไรเราเป็นมนุษย์ติดเมียใช่ไหม
ผมก็เลยสู้ไม่ไหวผมก็เลยกลับดีกว่า
แพ้ความเหงา
<laughs> ใช่ครับผมแพ้ความเหงา
ตอนกลับมาเนี่ยคิดไว้หรือยังว่ากลับมาแล้วจะยังไงต่อเพราะว่าจริงๆเราตอนที่เราเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่นู่นก็ได้เข้าไปชกในรายการ ONE แล้วถูกไหม
ครับชกครับ
เออก็
ชกได้สองครั้ง
อืม
แพ้หนึ่งชนะหนึ่ง
อือฮึแล้วหลังจากที่กลับมาไทยแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ มาช่วยแม่ทำ ขนเหล็กบ้างเพราะว่าแม่แฟนเขา พวกขนของเก่าเก็บของเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เดี๋ยวนะแปลว่าคุณกลับมาจาก การเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่สิงคโปร์แล้วไม่ได้กลับมาเพื่อชกมวย
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้น
ก็ ไม่รู้อะพี่มันเหมือนกับเราคิดว่าจะกลับอย่างเดียวแบบว่ามัน
อะไรก็ได้ขอให้ได้
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ขอให้ได้กลับก่อน เอาอย่างนี้คือกลับมาเนี่ยมันก็เป็น timing ที่กลับมาแล้วคุณก็ขึ้นรายการชกกับนาบิลถูกไหมคือหลังจากที่กลับมาแล้ว
ใช่ครับหลังจากกลับมาแล้ว
อ่ะแน่นอนผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้หลายคนเขาจะอยากให้เคลียร์ประเด็นเรื่องนี้ว่าสรุปเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เรื่องของนาบิลเนี่ยเล่าให้ฟังในมุมของพันพยัคฆ์หน่อย
ครับผม ก็ไม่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 มีอะไรมากครับผมก็ เขาเสนอผมติดต่อมาทีหนึ่งครับผมได้ถอนไปถอนจริงครับ
ก็คือในในในวันที่เราเนี่ยกลับมาจาก
กลับมาจากสิงคโปร์ครับ
ช่วงช่วงที่กลับมาจากสิงคโปร์ไปแล้ว
ครับผม
จริงๆกลับมานานหรือยังกว่าเขาจะเสนอรายการเนี่ย
สามสี่เดือนนะครับประมาณ
อ๋อก็ถือว่านานแล้วเราก็ได้กลับเข้ามาซ้อมแล้ว
ครับสามสี่เดือน ผมไม่ได้ซ้อมเลยครับกลับมาผมไม่ได้ซ้อมเลยผมผมไม่
อ้าว
ก็คือผมหยุดจากที่ผมกลับจากสิงคโปร์ใช่ไหมครับผมก็หยุดซ้อมเลย สามสี่เดือนปุ๊บทีนี้
คือไม่ได้คิดจะชกมวยแล้วหรอ
ครับทีนี้ทางวันก็ติดต่อมา
อืม
ว่าเจอกับนาบิลครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวผมซ้อม
อือฮึ
ซ้อมเลย แล้ว
กี่วันก่อนก่อนก่อนชกเขาติดต่อมา
เดือนได้ครับ
อ๋อเป็นเดือนนะก็มีเวลาอยู่
ใช่เป็นเดือนครับใช่เป็นเดือนครับแต่ทีนี้ผมลองไปซ้อมแล้วผมเจ็บผมก็เลยแจ้งถอนกับเขาครับ
อืม
ซึ่งครั้งนั้นครั้งเดียว
อันนี้คือเจ็บมันมันเกิดอะไรขึ้นอาการเจ็บ
ก็ผมไปซ้อมครับไปซ้อมแล้วมันก็บาดเจ็บ
ตอนนั้นไปซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับ
อ่าก็คือตอนนั้นก็คือเลือกที่จะไปซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟคลับแล้ว
ใช่ครับภูเก็ตไฟท์คลับ
แล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บก็เลยถอนไป
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยครั้งต่อไปที่ถอนกับนาบิลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ครับแต่ผม พูดว่าผมถอนครั้งเดียวดีกว่า
แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของพันพยัคฆ์เนี่ย ที่ถอนในมุมของเราจริงๆมันมีแค่ครั้งเดียว
ใช่ครับผมถอนครั้งเดียวครับ
แปลว่าการติดต่อพันพยัคฆ์เพื่อชกกับนาบิลเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว
ใช่ครับ
เพราะว่าแน่นอนอันนี้ที่พูดแบบนี้หลายคนที่ไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแต่เมื่อ ปีก่อนเนี่ยมันมีการแถลงข่าวออกมาจากฝั่งวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับ ครับ
ว่าเหตุผลที่พันพยัคฆ์ถูกปลดออกมาจาก
แรงกิ้งครับ
วันเนี่ย ranking เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นนักมวยเลือกคู่ชก ให้ขึ้นรายการชกกับนาบิลถึงสามครั้ง แล้วไม่ยอมชกสักทีเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับวันละ
ครับ ครับ
ต้องปลดออกซึ่งในมุมของเราเนี่ยมันคือครั้งเดียวเหรอ
ใช่ครับผมผมก็ แจ้งแจ้งทางทาง Facebook ส่วนตัวแล้วว่าผมถอนแค่ครั้งเดียวแต่ผมก็ เขาบอกถอนสามผมก็เลยไม่ไม่ต่อความยาวสามความยืดผมก็นิ่งไปดีกว่า
และอีกสองครั้งมาจากไหน
ผมผมไม่ทราบครับ
แล้วเคยคิดสงสัยไหมในขณะที่โอ้โหเราโดนโถมในออนไลน์เยอะขนาดนี้ว่าอีกสองครั้งเนี่ยมันมันคืออะไร
ใช่ ผมสงสัยด้วยว่า ตอนนั้นน่ะแรงกิ้งมันผมน่าจะติดอยู่ที่สอง
อือฮึ
เป็นรองซูเปอร์เล็กครับ ผมก็ ติดอยู่อยู่ดีๆผมก็ถูกถอดออกจาก ranking ผมก็เลย ผมก็เลยแบบว่าสงสัยผมก็เลยโพสต์ในใน Facebook ของผมว่า เพราะอะไรผมถึงถูกถูกแบบว่าปลดออกจาก ranking
อืม
ประมาณนี้ แล้วทีนี้ทาง ONE Championship ก็แถลงข่าวว่าผมถอนสามครั้ง ผมก็เลย ทำไมทำไมผมถึงถอนสามครั้งเพราะว่าผมได้แจ้งไปแค่ครั้งเดียว
ซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยการการติดต่อในการชกของพันพยัคฆ์ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือจะติดต่อกับพี่เอ๋กับจิตเมืองนนท์
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่าจริงๆมีการติดต่อจริงในครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นอีกสองครั้งเนี่ยเรารู้หรือเปล่าว่าเขาอาจจะติดต่อกันเองหรือเปล่าอันนี้รู้ไหม
เรื่องนี้ผมไม่ไม่ทราบดีกว่าครับ
เออ
เพราะว่าถ้าติดต่อปุ๊บผมก็จะซ้อมเลย
อืม
แล้วนี่ผมก็หลังจากที่ติดต่อครั้งแรกที่ผมถอนไปผมก็ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
อืม หลังจากที่หายเจ็บไปแล้วเนี่ยมีกลับเข้าไปซ้อมไหมหรือว่า
ไม่ครับปล่อย ปล่อยตัวเลยครับก็คือดูแลหลาน ก็มีเตะเป้านิดๆหน่อยๆแบบว่าเตะ เอาฮาเอาสนุกเรื่อยๆไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น
หลายอย่างอะพี่มัน แบบว่าให้เราอยู่อยู่อยู่เฉยๆก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วว่าอะไรหลายอย่างคืออะไรครับ
มันเหมือนกับมันยังไม่มีไฟด้วยครับ อาจจะยังไม่มีไฟด้วย
แต่ว่าอย่างปกติแล้วเนี่ยเราก็อยู่ในระบบการชกมวยเนี่ยจะมีรายการหรือไม่มีรายการหน้าที่ก็คือการซ้อม
ครับ ใช่ครับพี่
ทำไมเราถึง รู้สึกว่าแบบมวยมันไม่ใช่ทางของเราละเราต้องหยุดละ
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่
หรือเป็นเพราะว่าปัญหาบางอย่างที่มันมันมีอยู่
ก็อาจจะด้วยบางส่วนอาจจะมีส่วนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาที่ว่าเราเราแบบว่า ก็คือเหมือนกับขอหยุดพักสักแป๊บนึงอะไรเงี้ย
ทีนี้เนี่ยผมอยากจะย้อนกลับไปใน ในตอนที่พันธยักษ์บอกว่ากลับมาจาก สิงคโปร์แล้วแล้วก็ ไม่ซ้อมมวยเลย
ใช่ครับพี่
คือผมอยากรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราคือยอดมวยเพิ่งไปสอนมวยไอ้เข้าใจแหละความเหงา
ครับ
แต่ทำไมอาชีพที่เราทำมาทั้งชีวิตอยู่ๆมันถึง
มันก็อาจจะเกิดจากการแบบว่าอิ่มตัวด้วยครับแบบว่าขอหยุดก่อนดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยชกมาเรื่อยมาเลยครับไม่กลัวแกนไม่กลัวอะไรเลยเรื่อยมาเลยครับจนจนมาสิงคโปร์เนี่ยก็คือผมหยุดเลย
อืม อืม อืม
เพิ่งมาหยุด
หลังจากที่มันขึ้นรายการชกกับนาบิลแล้วที่เราได้กลับเข้าไปซ้อมกลับเข้าไปทำร่างกายเนี่ยจริงๆตอนนั้นมันมีคิดแล้วว่าโอเคกลับมาชกก็ได้
ครับ ใช่ครับคิดแล้วว่าว่าจะกลับเข้ามาชกมวยแล้วเพราะว่าเราไปซ้อมแล้วเราเดินทางจากนนทบุรีเนี่ยไปที่ภูเก็ตแล้วครับ
อืม ทำไมถึงไปซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตทำไมไม่ซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์
อ๋อ ที่ ผมสนิทกับพี่ลีโอครับพี่ลีโอฝรั่งบราซิล
อือฮึ อือฮึเป็นเป็นเทรนเนอร์บราซิลที่อยู่ภูเก็ตไฟท์คลับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในในเทรนเนอร์ชาวต่างชาติที่ดีที่สุดในตอนนี้ด้วย
ครับเก่งมากครับ ใช่ผมเลื่อมใสเขา ซึ่งผมเคยผมเคยอยู่กับพี่เขามาก่อนแล้วก่อนไปที่สิงคโปร์แล้วครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมกลับมาผมก็เลยบอกกับทางแม่เอ๋ว่าผมขอไปที่ภูเก็ตดีกว่าครับผมไปซ้อมที่ภูเก็ต
อืม
ผมผมชอบในสไตล์ การทำมวยของพี่ลีโอเขาผมขอไปอยู่นั่นก็ทุกอย่างก็โอเคครับ
อืม ไม่เขาโอเคไหม
โอเคครับ
ก็ แน่นอนว่าหายไปเป็นปี
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่ารู้สึกยังไงความรู้สึกเป็นยังไงจากการที่เราเป็นนักมวยในระดับที่เป็นยอดมวยอะแต่เนี้ยณวันนี้เราไม่ได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนั้นต่อไป
มันก็ ถามว่ามันก็ มันมันก็มีเบื่อพี่มันก็อยากอยากกลับมาเพราะว่า เราเปิด TikTok เราเปิดเฟซเราเปิด
ก็มีแต่มวย
YouTube ใช่มีแต่มวยแล้วก็มีแต่คนพันพยัคฆ์ไปไหนอะไร พันพยัคฆ์อยู่ไหนพันพยัคฆ์ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีแต่คน
อืม
บางคนก็ลงไฮไลท์เก่าๆของเราอะไรเงี้ยมันก็
มันรู้สึกกระหายไหม
ใช่พี่
อยากชกบ้างอย่างเงี้ย
ก็ก็มีครับก็มีครับ
เวลาเห็นเพื่อนร่วมค่ายอย่างรถถังปัจจุบันนี้ค่าตัวสิบล้านอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีคิดไหมว่าเฮ้ยจริงๆเราก็ระดับยอดมวยเราก็อาจจะทำได้
<laughs> ก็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 มีส่วนพี่ก็มีส่วนเพราะว่า หลายๆเสียงบอกเราเป็นเราคนเดียวที่สู้ซุปเปอร์เล็กได้ที่สู้ซุปเปอร์เล็กได้สูสีอะไรเงี้ยมันก็
อือฮึ
มันก็มีแรงกระตุ้นนะครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยตัวพันพยัคฆ์เองเนี่ยก็กลับมาซ้อมแล้ว
ครับกลับมา
พร้อมจะกลับมาชกแล้ว
เกือบเกือบเดือนแล้วครับพี่กลับมาเกือบเดือนแล้วหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน
อืม
เชื่อว่าพร้อมครับ
อืม
พร้อมที่จะขึ้นชก
ในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าณตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่เป็นราชาของรุ่นเนี่ยก็ต้องเป็นรถถัง
ครับ
ทำยังไงล่ะ
ผมก็ต้องคิกบ็อกซิ่งครับ
อ่า
เพราะว่า มันน่าจะสู้ด้วยกันสู้กันเองไม่ได้ครับ
อืมแปลว่ายืนยันว่าต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพันพยัคฆ์และรถถังเนี่ยคงไม่ได้ชกกันอยู่แล้ว
ก็ทางแม่เอ๋เขายืนยันแบบนั้นก็ อาจจะต้องทำตามผู้ใหญ่ครับ
ถ้าพรุ่งนี้รายการวันแชมเปี้ยนชิพเสนอให้พันพยัคฆ์เจอกับนาบิลอานันต์
ก็ก็ก็สู้ครับพี่แต่ก็ก็อีกเดือนหนึ่งครับ
อ่า
ก็คือเสนอแล้วก็มีรายการอีกเดือนหนึ่งก็ต้องสู้ครับ
อ่าคือหมายหมายความว่าขอระยะเวลาขอไม่ใช่มวยแทน
ขอขอแค่มีรายการครับ ใช่ ใช่ครับขอไม่ใช่มวยแทน
ซึ่งณตอนนี้เนี่ย พันพยัคฆ์เองก็ยังติดสัญญาอยู่กับวันหรืออาจจะใกล้หมดสัญญาหรือเปล่าไม่รู้
ครับคือ
อยู่คาบเกี่ยว
ใช่พี่
เออก็จะต้องรอดูว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพจะแบบไหน
ใช่ครับจะทางวันแชมเปี้ยนจะจะยื่นสัญญาหรือว่าจะจะมีอะไรติดต่อกลับมาไหม feedback กลับมาไหมผมผมก็รออยู่ครับ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมที่ถ้าเกิดวันแชมเปี้ยนชิพด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่รู้ที่เขา อาจจะไม่อยากได้เราละ มีโอกาสที่เราจะไปที่อื่นไหม
มีครับผมคิดว่าที่อื่นก็น่าจะ พร้อมต้อนรับผมแต่ผมก็ ขอรอวันก่อนดีกว่าเพื่อเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
อืม
การกลับมาครั้งนี้ผม ผมมีลูกสาวครับผมก็เลยอยากกลับมา
อืม
อยากกลับมาโชว์ให้ลูกสาวเห็นในความเก่งของผม
อืม
แล้วก็กลับมาเนี่ยผม หลายคนไม่มั่นใจในตัวผมว่าผมจะกลับมาจริงๆแต่ พี่เลียวเขามั่นใจ ที่ภูเก็ตไฟท์คลับมั่นใจ แล้วก็
อืม
สปอนเซอร์พีโมมั่นใจ ผมเลยต้องกลับมาเพราะไม่อยากทำให้เขาเสียความมั่นใจ
ตัวเราเองล่ะ
ผมพร้อมครับ
เรารู้สึกมั่นใจไหมว่า
มั่นใจครับ
เรายังเป็นพันพยัคฆ์คนเดิมอยู่
ผมเชื่อว่าผมแป๊บเดียวก็ได้ครับ ผม เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของผมเองเชื่อมั่นในความตั้งใจที่ผมจะทำของผมเอง
ถ้า ได้กลับไปชกอยู่ในรายการวันเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร
ผมก็ต้องสู้กับทุกคนนะครับ ผมต้อง เป็นที่หนึ่งของรุ่นได้
แปลว่าจริงๆเป้าหมายก็คือแชมป์
มันก็มันก็เป็นเป็นความฝันของนักมวยทุกคนนะครับ
หลังจากที่ซ้อมเนี่ย ถ้าพันพยัคฆ์ที่เป็นยอดมวยเนี่ยคะแนนเต็มสิบณตอนนี้ พันพยัคฆ์คะแนนเท่าไหร่
ผมก็ยังเชื่อว่าเจ็ดถ้าเกิดขอแค่มีแรงครับ
อืม อืม
เรื่อง ไอ คิว เรื่องอะไรผมยังมั่นใจตัวเองอยู่ว่าผมมีลูกแก้ผมมีลูกกัน ขอแค่ผมมีแรง
พูดถึงข้อดีของการที่เราหยุดมานานหน่อยข้อดีมันมีอะไร
กลับมาผมก็หายครับ
อืมตั้งใจกว่าเดิม
มัน ใช่มันแบบว่า กลับมาต้องดัง
อืม
กลับมาต้องเก่ง
คือมีเป้าหมายเลย
ต้องเหมือนใช่ครับต้องเหมือนเดิมผมมาละผมพร้อมละผมซ้อมจริงจังแล้วครับ
อืมครับผม และนี่คือ <laughs> คือยอดมวยสาวส
<laughs> ครับ
พันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ขอบคุณมากที่มาวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ